สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมช่อง Red-Tech JUBU นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเกมที่เรียกได้ว่าเป็นความพ่ายแพ้สุดช็อกของ Manchester united เรานะครับ ในศึกคาราบาวคัพเมื่อคืนที่ผ่านมา แมนยูเสมอกับกริมบี้ทีมจากลีกทู2-2 ในเวลานะครับ และสุดท้ายแพ้ดวลจุดโทษไป 12-11 ตกรอบตั้งแต่รอบต้นๆเลยครับ บอกเลยครับว่าสื่ออังกฤษทุกเจ้าลงข่าวแรงมาก ใช้คำว่าอัปยศบ้าง ใช้คำว่าช็อกประวัติศาสตร์บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะขอเล่าให้ครบทั้งรูปแบบเกม ความผิดพลาด นักเตะที่เล่นดีเล่นแย่ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของอาโมริมหลังเกมด้วยครับ
Showing off, they come up just as soon as you start to always. Love my city, got love for my people. But when I put on, no one do this shit for me.
มาเริ่มที่แผนการเล่นกันก่อน เราเล่นที่ระบบเดิมคือ 3-4-2-1 โกเป็นโอนาน่าแทนบายินดี กองหลัง 3 ตัวแฮฟเว่น แม็กควาย ฟิเดสัน กองกลาง 2 ตัวอุกาเต้ ไมนู ซึ่งไมนูกลับมาเล่นเป็นตัวจริงแล้วในรอบ 2 นัดครับ แบ็กซ้ายคือดอกูคนเดิม ทางขวาคือเดียโลดาโลอีกแล้วนะครับ กองกลางคู่เป็นคุนย่าและอามัด กองหน้าตัวเป้าเป็นเซสโก้ครับ เป็นตัวจริงในรอบ 2 นัด จากแผนจะเห็นว่ากองหลังด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นเด็กที่ดันขึ้นมานะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นชุดใหญ่ผสมกับทีมสำรองครับ สาเหตุสำคัญของวันนี้ก็คือเราให้อังเดรโอนาน่ามาเป็นโกมือหนึ่งประจำวันนี้ครับ และเขาก็เหมือนเดิมทำความผิดพลาดในทั้งสองลูกที่เสียไป ตั้งแต่ผมเชียร์แมนยูมาโอนาน่าจะเป็นโกที่ผิดพลาดเยอะที่สุดแล้วครับ ไม่รู้จะผิดพลาดอะไรนักหนา เริ่มเกมมาไม่นานกริมบี้สร้างเซอร์ไพรส์ขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะที่โอนาน่าออกมาเซฟปิดมุมเสาแรกพลาดนะครับ แต่ถ้าดูตามภาพช้ากองหลังแมนยูก็พลาดด้วยทั้งแผง เพราะว่าเป็นเกมโต้กลับที่กริมบี้สร้างขึ้นมา ลุยมาทางขวา จากนั้นก็ตักเข้าไปทางซ้ายซึ่งไม่มีคนประกบเลย ประตูที่ 2 ของกริมบี้ก็มาอย่างรวดเร็วครับ เป็นจังหวะลูกเตะมุมเปิดมา เคลียร์ได้จังหวะหนึ่ง แล้วทางกริมบี้เปิดเข้ามาอีกรอบหนึ่ง โอนาน่าตัดสินใจออกมาชกบอลแต่ไม่โดนบอลครับ บอลมาคลุกคลิกอยู่ที่ผู้เล่นของกริมบี้ แมนยูโดนนำ 2-0 ในครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังมาอโมริมส่งบรูโน่และเอมโบโม ลงมาเล่นเพื่อกู้สถานการณ์ที่ตามหลังอยู่ 2-0 และเป็นเอมโบโมนี่แหละครับที่ใช้จังหวะความสามารถเฉพาะตัว ล็อกหลบเลี้ยงจี้เข้าไปทางด้านกรอบเขตโทษทางด้านซ้าย และซัดด้วยซ้าย บอลเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม ช่วงท้ายเกม จะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากแม็กควายที่เราจะส่งเข้าไปเล่นในพื้นที่กรอบเขตโทษมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็บอมเล่นลูกโด่งเข้าไป สุดท้ายช่วงท้ายเกมก่อนหมดเวลา แม็กควายหม่งประตูตีเสมอ2-2ให้เรา หลังจากเสมอกันในเวลา2-2ในลีกคัพนี้จะไม่มีการต่อเวลาพิเศษ30นาทีนะครับ จะตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษเลย ทางกริมบี้ได้ยิงก่อนและได้ยิงในฝั่งกองเชียร์ของกริมบี้ด้วยครับ ผลัดกันยิงจุดโทษนะครับ คุณย่าเรา มีจังหวะได้ยิงในลำดับที่5ซึ่งหากยิงเข้าเราก็จะชนะเลย แต่เขายิงพลาดครับ ยิงจุดโทษกันครบ5คนแล้วแต่สกอร์ยังเสมอกันอยู่ดังนั้นจำเป็นต้องยิงต่อกันโดยเป็นแบบ sudden death ครับ ดวลกัน1-1 ใครแพ้ใครยิงไม่เข้าในคู่นั้นๆคือตกรอบเลย มาถึงคู่ของเอมโบโม ทางกริมบี้ที่ยิงก่อนยิงเข้าไปแล้ว ทางเอมโบโมต้องยิงเพื่อตีเสมอ แต่กลายเป็นว่าเขายิงชนคาน ทำให้เกมจบลงทันทีครับกริมบี้ชนะแมนยู 12-11 เชสโก้มีโอกาสลงตัวจริงเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ มีจังหวะยิง1ครั้งและมีมงอีก1ครั้ง ฟอร์มโดยรวมถือว่า หาจังหวะยิงค่อนข้างดีครับ แต่ด้วยฟอร์มโดยรวมของทีมโดยเฉพาะแนวรุก ยังไม่ค่อยเข้าขากันและไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้เขาค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวในแดนหน้าพอสมควร เสียดายที่กองกลางคู่ support เขาได้ไม่เต็มที่ ประกอบกับวิงแบ็กสองฝั่งก็คือวันนี้เล่นไม่ดีเลย เชสโก้ก็ต้องรอโอกาสที่จะ สร้างสกอร์ให้ตัวเองหรือแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีม ต่อไปในนัดหน้าครับ จบเกมเรามาดูข้อมูลกันบ้างครับ แมนยูครองบอล 70% กริมบี้ครองบอลแค่ 30% เอาจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ครองบอลที่ของเราเยอะเนี่ยมันมาจากที่ว่าครองบอลในแนวหลังเยอะ หรือมีการครองบอล cross ไป cross มาแต่เจาะไม่ได้ทำให้ตัวเลขนี้สูงครับ แมนยูมีโอกาสเตะมุม 4 ครั้ง กริมบี้ 6 ครั้ง เราครอสบอลเข้าไป 29 ครั้ง ออฟไซด์ 1 ครั้ง มีใบเหลือง 2 ใบเท่ากันครับ แมนยูมีโอกาสยิงทั้งหมด 28 ครั้ง ตรงกรอบ 9 ครั้ง มีการสร้างจังหวะสำคัญ 22 ครั้ง มีการรับบอลในเขตโทษทั้งหมด 46 ครั้ง ซึ่งจากสแตทเห็นว่าเราดีกว่ากริมบี้ทุกทางเลยครับ สุดท้ายเขานับกันที่ประตูที่ทำได้ครับ จะเหมือนกับข้อมูลชุดก่อนนะครับ ทุกอย่างเราดูดีกว่ากริมบี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการส่ง ส่งสำเร็จ การบุกกดดัน มาในส่วนนี้ข้อมูลของกริมบี้กลับเยอะกว่าเราครับ เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลที่เกิดจากการเข้าสกัด การเคลียร์บอลของกริมบี้ซึ่งเห็นแล้วว่า กริมบี้มีการ tackle ใส่เราเยอะกว่า มีการเคลียร์ลูกอันตรายเยอะกว่า สื่ออังกฤษโดยเดอะไทม์เขียนไว้ว่า นี่คือหนึ่งในช็อกใหญ่ที่สุดของคาราบาวครับ และชี้ชัดว่าความผิดพลาดของโอนาน่าคือเหตุผลหลักที่ทีมเสียประตู ส่วนของทอล์กสปอร์ตบอกว่าแมนยูเจอจุดต่ำสุดใหม่ในยุคของอาโมริม เดอะการ์เดียนใช้คำว่า Glorious Grimby และยกให้เป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ของทีมเล็กทีมนี้ ส่วน Sky Sport ก็เล่นแรงครับ ใช้คำว่า Car Crash TV กับโอนาน่า คือเหมือนดูอะไรที่เละเทะพังพินาศกันต่อหน้าต่อตา ภาพรวมคือสื่อทุกเจ้าลงตรงกันหมดครับว่าแมนยูเล่นช้า เกมรุกไร้ไอเดีย แถมมีความผิดพลาดส่วนบุคคลที่หนักหน่วงจนทีมเสียกำลังใจครับ หลังจบเกม รูเบน อโมริมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาต้องขอโทษแฟนๆหลายครั้ง ทีมของผมหลงทางไปเลย ทีมที่ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะและบางอย่างต้องเปลี่ยน เป็นคำพูดสั้นๆแต่สะท้อนว่าเขาเองก็รู้ครับว่า ความรับผิดชอบกับผลงานและตอนนี้แรงกดดันกำลังถาโถมเข้ามาที่เขาเต็มๆ ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้แมนยูตกรอบคาราบาวคัพเร็วที่สุดในรอบกว่าทศวรรษนะครับ มันไม่ใช่แค่ตกรอบ แต่ยังเป็นการแพ้ทีมจากลีกทูที่งบประมาณและคุณภาพต่างกันมากๆอีกด้วย ผลกระทบที่ตามมาแน่นอนคือความมั่นใจของนักเตะ โดยเฉพาะโอนาน่าที่ตอนนี้ถูกจับตามองอย่างหนัก รวมไปถึงเสียงวิจารณ์ต่อถึงอโมริมเองว่าเขาจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง จะเปลี่ยนแปลงทีมแบบไหนก่อนเกมลีกในนัดถัดไปครับ สุดท้ายแล้ว เกมนี้เป็นค่ำคืนที่เจ็บปวดของแฟนแมนยูนะครับ รวมถึงผมด้วย และผมเชื่อว่าหลังจากคำพูดของอโมริมที่บอกว่าบางอย่างต้องเปลี่ยน คำถามนี้สำคัญนะครับ ไม่แน่ใจว่าแกจะสื่อถึงอะไร จะเปลี่ยนอะไร เป็นแท็กติก เป็นตัวผู้เล่น หรือว่าแม้กระทั่งตัวของโค้ชเอง เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ว่าแมนยูควรจะเปลี่ยนตรงไหน ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ